วันนี้นะครับในการหารือกันของนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ คุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ คุณหวังอี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นมีหลายประเด็นนะครับที่คุยกันหนึ่งในเรื่องนั้นนะครับ คุณเศรษฐาเปิดเผยว่านะครับได้พูดกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะครับว่าโอกาสที่ประเทศไทยกับจีนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับครบรอบ ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยากจะขอแพนด้านั้นมาจากประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มาอยู่ที่ประเทศไทย สัตว์อย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ของจีนกับประเทศต่างๆนะครับก็คือแพนด้าประเทศไทยนั้นเคยมีแพนด้าอยู่ในประเทศไทยถึงสามตัวนะครับก็คือ ช่วงช่วงหลินหุ้ยแล้วก็หลินปิงนะครับแต่ว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลินหุ้ยนะครับซึ่งเป็นแพนด้าตัวสุดท้ายที่อยู่ในประเทศไทยก็ได้เสียชีวิตลงนะครับซึ่งทำให้ประเทศไทยนั้นว่างเว้นจากการมีแพนด้าเป็นสัตว์ที่น่ารักอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในสวนสัตว์ไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับในการหารือกันของนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็ คุณหวังอี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นมีหลายประเด็นนะครับที่คุยกันหนึ่งในเรื่องนั้นนะครับคุณเศรษฐาเปิดเผยว่านะครับได้พูดกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะครับว่าโอกาสที่ประเทศไทยกับจีนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับครบรอบ ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยากจะขอแพนด้านั้นมาจากประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มาอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นบอกว่าเมื่อไปดู ตารางนะครับว่ามีแพนด้าอยู่ในประเทศใดบ้างนะครับที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนั้นมีหลายประเทศนะครับแต่ว่าประเทศไทยนั้นมีศูนย์ตัวในปัจจุบัน นะครับก็เลยขอให้ทางจีนนั้นพิจารณานะครับซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนั้นก็รับปากว่าจะไปดูเรื่องนี้ให้นะครับซึ่งถ้าเกิดมีแพนด้ากลับมาอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะทำให้สวนสัตว์เชียงใหม่นั้นกลับมาคึกคักนะครับเพราะว่าที่นั่นนั้นเรายังมีกรงที่เลี้ยงแพนด้าอยู่นะครับในพื้นที่กว่าสี่ไร่นะครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยนั้นเคยมีแพนด้าอยู่ในประเทศไทยถึงสามตัวนะครับโดยได้มาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับเป็นแพนด้าคู่หนึ่งนะครับที่มาก็คือช่วงช่วงกับหลินหุ้ยนะครับและช่วงช่วงกับหลินหุ้ยนั้นนะครับก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับตอนนั้นทำให้สวนสัตว์เชียงใหม่นั้นมีรายได้นะครับถึงประมาณปีละเกือบสองร้อยล้านนะครับหรือว่าบางปีนั้นก็มากกว่าสองร้อยล้านด้วยซ้ำนะครับ บรรยากาศเศรษฐกิจของเชียงใหม่นั้นก็คึกคักเป็นอย่างมากนะครับ ช่วงช่วงกับหลินหุ้ยนั้นมีลูกด้วยกันหนึ่งตัวนะครับในประเทศไทยด้วยวิธีการผสมเทียมนะครับก็คือชื่อว่าหลินปิงนะครับตอนนั้นคนไทยก็ ชื่นชมนะครับแล้วก็รักหลินปิงมากเลยนะครับมีการ ประกวดการตั้งชื่อนะครับส่งไปรษณียบัตรไปประกวดการตั้งชื่อครั้งนี้นะครับนับล้านล้านฉบับนะครับแล้วก็มีช่องที่ถ่ายทอด แพนด้าเนี่ยนะครับครอบครัวแพนด้าเนี่ยนะครับที่ มีการติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น แพนด้า fever นะครับในช่วงนั้นนะครับ ความเป็นมานะครับของแพนด้าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็มาจากโครงการที่เราเริ่มการวิจัยการเลี้ยงแพนด้าก่อนนะครับ ให้ประเทศจีนนั้นเห็นว่าเรามีความพร้อม เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก่อนที่รัฐบาลสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ จะเดินทางไปที่ประเทศจีนแล้วก็ขอแพนด้านะครับ กับประธานาธิบดีเจียเจ๋อหมิงนะครับ ซึ่งก็ได้อนุญาตให้แพนด้านั้นมาอยู่ที่ไทยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในอดีตนะครับ แพนด้านั้นเป็นสัตว์ทูตสันถวไมตรีของจีนนะครับ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาในเรื่องนี้นะครับ ที่ว่าจีนมอบแพนด้าให้กับประเทศที่เป็น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศจีนเนี่ยตั้งแต่ย้อนไปนะครับในประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่ สมัยจักรพรรดินีบูเช็คเทียนนะครับ ซึ่งก็เก่าแก่มากทีเดียวนะครับ แล้วก็แพนด้านั้นเป็นสัตว์ ทวไมตรีนะครับ ทูตสันถวไมตรีเนี่ยไปกับหลายประเทศนะครับ มีการยกให้ประเทศใหญ่ๆ อย่างเช่นรัสเซียนะครับ สหรัฐฝรั่งเศสนะครับ นะครับ แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าแพนด้านั้นไม่ได้เป็นสัตว์สันถวไมตรีอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นทูตสันถวไมตรีนะครับ แต่ว่าการที่จีนนั้นให้แพนด้าไปกับประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีนะครับ จะมาพร้อมกับเงื่อนไขอย่างน้อยสองข้อนะครับ ก็คือเรื่องของการให้ให้เหมือนให้เช่าหรือว่าให้ยืมแพนด้านะครับ ก็คือปีระยะเวลานั้นประมาณ สิบ ปีนะครับ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายปีละประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถที่จะดูแลแพนด้าได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในระหว่างที่ให้แพนด้าคู่หนึ่งไปนะครับอยู่ในประเทศใดแล้วมีลูกเกิดขึ้นมานะครับ ลูกนั้นถือว่าเป็นสมบัติของรัฐบาลจีนนะครับ ลูกแพนด้าจะต้องส่งคืนไปเหมือนที่ไทยนั้นเคยส่งหลินปิงนั้นคืนไปให้กับทางรัฐบาลจีนนะครับ ช่วงที่หลินปิงนั้นอายุ สี่ ขวบ นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการนะครับที่ว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยนั้นขอยืมแพนด้ามาจากประเทศจีนนะครับ มาให้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีสถานที่รองรับพร้อมแล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าทางการจีนนั้นจะพิจารณายังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการหารือระดับสูงเลยนะครับ นายกรัฐมนตรีของเรากับ รัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศจีนนะครับ แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวทางทางทางการจีนก็จะเอาไปพิจารณาต่อนะครับ แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกันนะครับ ติดตามเรื่องความคืบหน้าเรื่องต่างๆ ความสัมพันธ์นะครับ รวมทั้งเรื่องของการทูตนะครับ ที่ว่าจีนเนี่ยจะให้เรามาในฐานะที่เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีแพนด้ากลับมาอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ เชื่อได้เลยนะครับ ว่าบรรยากาศ ของสวนสัตว์เชียงใหม่นั้นจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งเศรษฐกิจของเชียงใหม่ด้วยนะครับ